เก้าสมบัติเลื่องชื่อสามเรียกวิญญาณหกเรียกเพิ่มพูน
ในขณะเดียวกันพลังสนับสนุนจากนิ่งหลงหลงก็สาดส่องลงบนร่างของถังซานอีกครั้งเมื่อถังซานออกจากสภาวะเทพและได้แสงสนับสนุนเจ็ดสายพลังวิญญาณของร่างกายก็กลับมาอีกครั้งทั้งร่างของเขาผ่อนคลายขึ้นมากแล้วถังซานส่งสัญญาณให้หมาหงจินคลายมือที่กอดร่างของเขาไว้ร่างกายฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยและเขาก็บินขึ้นไปในอากาศได้อีกครั้งแสงสีทองแปดสายสาดส่องลงมาจากฟ้าและพุ่งตรงไปในทะเลทั้งหมดพุ่งเข้าใส่ร่างมหึมาของราชาวานปีศาจนั่นคือขาแมงมุมแปดหอกของถังซานที่กำลังใช้ไหมทองกลืนร่างแม้ราชาวานปีศาจจะตายแล้วแต่พลังงานมหาศาลในร่างของมันไม่ได้สูญสลายไปเร็วขนาดนั้นโอกาสดีเช่นนี้ถังซานจะปล่อยไปได้อย่างไรโดยเฉพาะเมื่อพลังวิญญาณของเขาถูกใช้ไปอย่างมากมายในตอนนี้พลังวิญญาณมหาศาลถูกถังซานดูดกลืนเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่องทำให้พลังวิญญาณของเขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็วใช้เวลาไปสิบกว่านาทีพลังวิญญาณของถังซานก็กลับสู่สภาวะสูงสุดอีกครั้งถังซานตะโกนเรียกเพื่อนๆของเขาทุกคนมานี่เร็วเข้าใช้ไส้กรอกเห็ดบินใต้มู่ไปกล่าวขึ้นเสี่ยวซานแสงสีแดงตอนสุดท้ายนั่นคืออะไรทำไมอานุภาพรุนแรงขนาดนั้นถังซานกล่าวขึ้นนั่นคืออาวุธลับอย่างหนึ่งของข้าและเป็นหนึ่งในอาวุธลับที่ทรงพลังที่สุดของข้าชื่อว่าโลหิตโพธิสัตว์นำพลังวิญญาณของตัวเองใส่เข้าไปในกระแสเลือดของตัวเองเพ่งสมาธิทำให้แข็งตัวและใช้เทคนิคพิเศษทำให้มันพุ่งสู่ร่างของศัตรูก็สามารถสร้างแรงระเบิดที่ไม่มีใครเทียบได้ก่อนที่ข้าจะทุ่มสุดกำลังเพื่อโจมตีมันก่อนที่แสงสีเลือดจะจางหายไปก็ได้ปลดปล่อยจักรพรรดิเงินคามอีกครั้งอาศัยพละกำลังจากจักรพรรดิเงินคามและพลังวิญญาณเฮือกสุดท้ายปล่อยการโจมตีนั้นออกมาหากยังฆ่ามันไม่ตายแล้วก็ตัวเองก็คงหมดปัญญาแล้วไม่งั้นแค่บินยังบินไม่ขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงถูกต้องลำแสงเก้าสายที่ถังซานปล่อยออกมาในตอนสุดท้ายนั่นคืออาวุธลับอันดับสองที่อยู่ในคัมภีร์ร้อยสัตตาวุธแห่งสำนักถังเป็นอันดับสองรองจากน้ำตากวนอิมพลังทะลุทะลวงของมันอาจไม่เท่ากับน้ำตากวนอิมแต่อานุภาพไม่ด้อยกว่าเลยแม้แต่น้อยถังซานกล่าวขึ้นเอาละทุกคนอย่าเพิ่งพูดอะไรเลยเตรียมตัวเถอะข้าจะถ่ายทอดพลังของราชาวานปีศาจให้พวกเจ้าพวกเจ้าดูดซับมันพร้อมกันจะได้เร็วหน่อยพลังของมันมากมายมหาศาลหากปล่อยมันทิ้งไปคงน่าเสียดายบางทีมันอาจทำให้พวกเราก้าวหน้าขึ้นอีกก็ได้พูดไปพางขาแมงมุมแปดหอกของถังซานก็สั่นเบาๆและปล่อยไหมทองกลืนร่างเจ็ดเส้นออกมาอีกครั้ง โยงไปบนมือขวาของเพื่อนๆของเขา ครั้งนี้ไม่ได้ใช้เพื่อการดูดกลืนแล้ว แต่เป็นดั่งสะพานเชื่อมโยงเพื่อนๆเข้าไว้ด้วยกัน ไม่นานพลังงานอันบริสุทธิ์และมหาศาลก็ไหลเข้าสู่ร่างกายของพวกเขา ผ่านไหมทองกลืนร่าง ในขณะที่ทุกคนกำลังประหลาดใจ ก็รีบดูดซับพวกมันทันที แน่นอนว่าถังซานก็ไม่ลืมเสี่ยวไป ก่อนหน้านี้ที่เขาปล่อยไหมทองกลืนร่างทั้งเจ็ดเส้นออกมา มีเส้นหนึ่งที่โยงไปที่เสี่ยวไป สำหรับเสี่ยวไปแล้ว แม้ว่าพลังงานของราชาวาฬปีศาจจะไม่ผ่านการกรอง แต่ก็เป็นอาหารเสริมชั้นยอดของเธอ แน่นอนว่าเสี่ยวไปตื่นเต้นมาก ยังรู้สึกขอบคุณถังซานอย่างเต็มเปี่ยมในน่านน้ำแห่งนี้ ราชาวาฬปีศาจเพชฌฆาตและราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกถูกถังซานตัดหัวไปทีละตัว กล่าวได้ว่าทั่วทั้งน่านน้ำแห่งนี้ล้วนกลายเป็นโลกของฉลามขาวปีศาจในฐานะราชันแห่งฉลามขาวปีศาจการดูดกลืนพลังของราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึก ไม่แน่ว่าเธออาจจะกลายเป็นเจ้าสมุทรตัวจริงก็ได้ เวลาผ่านไปวินาทีต่อวินาทีถังซานควบคุมไหมทองกลืนร่างเหล่านี้ เพื่อที่จะใช้พลังของราชาวาฬปีศาจนี้ให้ได้มากที่สุดหลังจากที่เพื่อนๆดูดซับเสร็จเรียบร้อยถังซานก็นำไหมทองกลืนร่างโยงไปบนร่างของฉลามขาวปีศาจที่ให้พวกเขานั่งมาบนหลังของมันเพื่อไม่ให้พวกมันเหนื่อยเปล่าแน่นอนว่าพวกฉลามขาวปีศาจดีใจมากพลังงานที่ไหลผ่านไหมทองกลืนร่างนั้นบริสุทธิ์มากไม่ยากที่พวกมันจะดูดซับการบำเพ็ญตบะก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วความจริงที่ว่าการบำเพ็ญตบะของสัตว์วิญญาณนั้นยากกว่าวิญญาจารย์มนุษย์มากและต้องใช้เวลานานมากภายใต้ความช่วยเหลือของถังซานกล่าวได้ว่าประหยัดเวลาในการบำเพ็ญตบะได้มากเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆในฝูงอาจใช้เวลาเพียงหมื่นกว่าปีเพื่อบรรลุถึงระดับแสนปีก็เป็นได้สำหรับถังซานแล้วพวกมันซาบซึ้งเป็นอย่างมากแสงทองสว่างวาบไหมทองกลืนร่างถูกถอนกลับดวงตาของถังซานเกิดชั้นสีทองเขายิ้มและมองไปที่เสียวอู่เสียวอู่กล่าวขึ้นพี่พลังวิญญาณของข้าขึ้นถึงระดับแปดสิบแล้วอีกอย่างข้ายังรู้สึกมากกว่านั้นพลังงานของราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึกนี้มากมายมหาศาลจริงๆรอให้ข้าได้รับวงแหวนวิญญาณที่แปดพลังวิญญาณจะต้องเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนถังซานกล่าวขึ้นอืมเสียวอูพวกเราลงไปพร้อมกันเถอะเสียวอูตอบกลับอืม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในคลิปนี้โปรดเขียนลงในช่องความคิดเห็นและลาก่อนเจอกัน อี พี หน้าครับไม่ต้องระลึกถึง Tang Gui อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่อง Tang Gui ด้วยนะครับขอบคุณครับ